One two three
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 3 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ค่ะ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 5.15 อยู่ที่ 1309.50 ค่ะ จุดขายทำกำไรหลังเฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยช้าลง กดฟันโฟชะลอช่วงสั้นค่ะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 32,000 ล้านบาทค่ะ แล้วก็แนวรับแนวต้าน แนวรับจะอยู่ที่ 1290 ค่ะ ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ 1330 ค่ะ อันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์จากหุ้น InfoQuest นะคะ ตัวที่ 1 ไทย
ไทย ราคา 9 บาท 90 สตางค์ บวก 15 สตางค์ค่ะ
ตรงนี้ก็ sideway down ลงมานะคะ แล้วก็ลงมาต่ำสุดตรงนี้จะเป็นแนวรับที่ 9 บาท 40 สตางค์ค่ะ ส่วนข้างบนก็รอเบรกตรงนี้ให้ได้ที่ 10 บาท 20 สตางค์ ต่อไปก็จะเป็น 10 บาท 50 สตางค์ค่ะ Time Frame 15 นาที ตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อยืนระยะค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะเบรกขึ้นไปยืน 10 บาทค่ะ
ไทยเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผลค่ะ
โอเค ใช่ เปิดที่ 9 บาท 70 สตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ 10 บาท 10 สตางค์ แล้วก็ลงมาปิดที่ 9 บาท 90 สตางค์ค่ะ ตอนนี้ก็เบรก EMA 89 และ 200 EMA 89 จะอยู่ที่ 9 บาท 87 สตางค์ค่ะ ส่วน EMA 200 อยู่ที่ 7 บาท 61 สตางค์ค่ะ RSI 37.30 NVDR 178 ล้าน วอลลุ่มซื้อเข้า 27 ล้าน ขายออก 25 ล้าน ATC 4 ล้านค่ะ
แนวรับ 9 บาท 70 สตางค์ แนวต้าน 10 บาท 10 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 10 บาท 30 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไป หาร
หาร ราคา 1 บาท 3 สตางค์ บวก 6 สตางค์ค่ะ
ตรงนี้ก็อันนี้ก็เป็นหุ้นใหม่นะคะ ตอนแรกก็ขึ้นไปสูงสุดตรงนี้ที่ 2 บาท 76 สตางค์ แล้วก็ sideway down ลงมาค่ะ ดูแนวรับแนวต้าน แนวรับจะอยู่ตรงนี้ที่ 97 สตางค์ค่ะ ส่วนข้างบนก็เป็นแท่งของวันนี้ ต้องเบรก1 บาท 10 สตางค์ให้ได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น1 บาท 18 สตางค์ค่ะ Time Frame 15 นาที ตรงนี้ก็ปิดไม่สวยค่ะ
หารเป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงพยาบาลเอกชน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
หารเปิดที่ 1 บาท ขึ้นไปสูงสุดที่1บาท18สตางค์แล้วก็ปิดที่1บาท3สตางค์ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นหุ้นใหม่นะคะ ยังไม่มี EMA ค่ะ RSI 31.69 NVDR 100,000 Volume ซื้อเข้า 20 ล้าน ขายออก 22 ล้าน ATC 4.2 ล้านค่ะ
แนวรับ 99 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 8 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 14 สตางค์ค่ะ
โอเค แต่ว่าหารมีข่าวนะคะ ข่าวจากข่าวหุ้นบอกว่า หารเด้งแรง 14% เกณฑ์ผู้ป่วยแน่นครึ่งปีหลังโต ดันรายได้แตะ 50 ล้านค่ะ 500 ล้านค่ะ โอเค เดี๋ยวจะส่งลงในห้องกลุ่มไลน์นะคะ ตัวต่อไป BWG
BWG ราคา 31 สตางค์ บวก 3 สตางค์ค่ะ
ตรงนี้ก็ไซด์เวย์ยืนระยะที่ 30 สตางค์นะคะ แนวรับจะเป็น 27 สตางค์ค่ะ ส่วนแนวต้านก็ต้องไปดู time frame week ว่าเท่าไหร่ แนวต้านก็ต้องรอเบรกที่ 34 สตางค์ให้ได้ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น 40 สตางค์ค่ะ
เฟรม 15
time frame 15 ตรงนี้ก็ sideway สะสมขึ้นมาปิดกระโดด แล้วก็มีแท่งสีเขียวทยอยเข้าเก็บค่ะ
BWG เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการเฉพาะกิจ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผลค่ะ
BWG เปิดที่ 28 สตางค์ แล้วก็ขึ้นมา sideway ปิดที่ 31 สตางค์ค่ะ ตอนนี้ก็เบรก EMA 89 และ 200 ไปแล้ว ที่ 25 สตางค์ แล้วก็ 28 สตางค์ค่ะ RSI 65.53 NVDR 66 ล้าน Volume ซื้อเข้า 82 ล้าน ขายออก 24 ล้าน ATC 3.1 ล้านค่ะ
แนวรับ 28 สตางค์ แนวต้าน 34 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 38 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ TFM
TFM ราคา 6 บาท บวก 5 สตางค์ค่ะ
แนวรับก็จะเป็นตรงนี้ที่5บาท75สตางค์ค่ะ ส่วนข้างบนก็เป็น6บาท15สตางค์ แล้วก็ถ้าเบรกได้จะไปที่6บาท45สตางค์ค่ะ โอเค Time frame 15 นาทีของ TFM ตรงนี้ก็ sideway down ลงมาแล้วก็ท้ายตลาดขึ้นมาปิดค่ะ เพราะว่ามี2แท่งสุดท้ายเข้าเก็บค่ะ
TFM เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายอาหารสัตว์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
โอเค TFM เปิดที่5บาท95สตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่6บาท15สตางค์ แล้วก็ปิดที่6บาทค่ะ EMA 89 EMA 200 ก็เบรกมาแล้วที่5บาท56สตางค์ แล้วก็5บาทค่ะ RSI 58.53 NVDR 8 ล้าน Volume ซื้อเข้า 8 แสน ขายออก 1.2 ล้าน ATC 5 แสนค่ะ
แนวรับ 5 บาท 90 สตางค์ แนวต้าน 6 บาท 15 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาท 25 สตางค์ค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ TFM มีข่าวว่า TFM ยอดขายอาหารกุ้งปลาพุ่งดันกำไร Q3 New High แตะ 223 ล้าน โต 48% ค่ะ อันนี้ก็ข่าวจากข่าวหุ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งลงในห้องกลุ่มไลน์นะคะ หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีเดือนพฤศจิกายนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ